จังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับวัดโสธรวรารามวรวิหาร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทรา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้เตรียมจัดงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรและงานประจำปีของจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีนี้ เพื่อส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงาม งานประเพณีลอยกระทงและส่งเสริมกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราที่หลากหลายด้วย สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ประกอบด้วยพิธีบวงสรวงไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีบวงสรวงไข่ต้ม หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง และพิธีเปิดงานขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางบก ส่วนขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำเรามีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทรา กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สิบสอง วัน สิบสอง คืน ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยจะมีจุดตรวจคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้างาน นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน จะต้องสวมใส่แมสตลอดเวลา สำหรับปีนี้ ไม่มีการเก็บค่าบัตรผ่านประตูแต่อย่างใด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สี่ และ ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทรา โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า
ปีนี้จัดวันขึ้น สิบสอง ค่ำ สิบสอง วัน สิบสอง คืน สิบสอง จุดเช็คอินที่ต้องห้ามพลาดในการมาเที่ยวงานไหว้หลวงพ่อในครั้งนี้นะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน ไฮไลท์สำคัญที่ต้องห้ามพลาด นั่นก็คือเรามีขบวนแห่หลวงพ่อสองขบวนนะครับ สองขบวนนี่ไม่ได้หมายความว่าสองขบวนรถนะครับ แต่เป็นสองขบวนนั่นก็คือขบวนแห่ทางน้ำตรงบริเวณลาน ตรงบริเวณลานด้านหน้าจะมีท่าน้ำเนี่ยครับ ก็จะมีขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำ เรือหลวงพ่อก็จะวิ่งร่องไปตามแม่น้ำบางปะกงไปถึงที่อำเภอบางปะกงนะครับ แล้วก็ร่องกลับมาหนึ่งขบวน แล้วก็อีกหนึ่งวันจะเป็นขบวนแห่ทางน้ำเช่นกันไปที่อำเภอบางคล้าอำเภอคลองเขื่อน นะครับขบวนเรือมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เป็น สิบเอ็ด เรือที่อยู่ในแม่น้ำแล้วก็จะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงามมากดังนั้นใครที่ไม่เคยเห็นขบวนแห่หลวงพ่อทางน้ำต้องมาแล้วก็มาดูความอลังการจะดูความสดใสของผืนน้ำแล้วก็ผู้คนจำนวนมากที่จะรอไหว้หลวงพ่อและในวันเปิดงานขบวนแห่ทางบกโรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดฉะเชิงเทราและรวมถึงหน่วยราชการต่างๆพร้อมใจกันมาจัดขบวนเพื่อแห่หลวงพ่อเข้าไปตามเส้นทางในตัวเมืองในวันที่ ยี่สิบแปด แต่ตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน สิ่งที่เพิ่มเติมคือภาคของความบันเทิงนั่นก็คืองานกาชาดซึ่งเราจัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราหลายๆหน่วยราชการมาออกร้านและที่สำคัญเราเน้นความเป็นงานที่มีความเป็น Smart City นะครับนอกจากนี้แล้วยังมีความเป็น Smart Energy และที่สำคัญเรามีความเป็น Smart Tourism แปลว่าคนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวงานในครั้งนี้นอกจากจะได้ความบันเทิงจากการมาเที่ยวงานไหว้หลวงพ่อแล้วยังสามารถติดต่อสอบถามในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆหรือเราบอกว่าไปเที่ยวงานหลวงพ่อแล้วไปต่อที่ไหนดีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า และที่สำคัญ เราอยากให้ทุกๆคนออนไลน์กับพวกเรานะครับมาเป็นเพื่อนเราใน Facebook Fanpage ไอ จี ที เอ ที ฉะเชิงเทราหรือแอดไลน์นะครับจะได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเป็นอย่างดีแล้วพบกันในงานหลวงพ่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสั้นๆ หนึ่งหกเจ็ดสอง